สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรสุดา เป็งวาริน อยู่ชั้น ป.1/2 เลขที่ 23 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนสระอีกันนะคะ มออีมี ปออีปี สออีสี ทออีที ทีไม้เอกที่ นออีนี นีไม้โทนี้ จออีจี จีนอจีน ลออีลี ลีบอลีบ ดออีดี ดีดอดีด ชออีฉี ฉีกอฉีก ทออีที ทีมอทีม ปลออีปลี ปลออีปลี ปลีกอปีก กลออีกี กีบอกีบ คลออีคี คีมอควีม กรออีกี กีดอกีด นออานา ดออีดี นาดี มออีมี ปลออาปลา มีปลา กออีกี ลออาลา กีฬา หอนออาหนา นอไม้โทหน้า ทออีที ทีเอกที่ หน้าที่ ตออาตา มออีมี ทออาทา สออีสี ตามีทาสี นออานา ลออีลี ลออีลี ลีดอลีด ผออาผา ผาไม้โทผ้า นารีรีดผ้า คออาคา วออีวี ชออีฉี ฉีดอฉีด ยออายา คาวีฉีดยา สออีสี ดออาดา ทออาทา คออีคี คีมอควีม สีดาทาครีม